เพิ่นเป็นจะได้ได้มาได้
เนาะนะครับ
มาหากัน
มื้อนี้นะครับก็
ได้มาหากัน
ค่ำๆเนาะนะครับแอดกลับจากหลักกิโล นะครับก็เลยแวะมาหาคุณลุงบุญตาเนาะนะครับก็ เอ่อสิ่งเลขของคุณลุงบุญตานะครับแอดก็ลงไปให้แล้วนะครับก็มาเบิ่งว่า หลังจากที่ให้เลขไปแล้วนี่ คุณลุงนี่คุณฝัน ฝันดีบ่นะครับที่ฝันเกี่ยวกับตัวเลขบ่นะครับอืมก็มาอยู่กับลุงบุญตาเนาะนะครับ ครับผมสวัสดีครับคุณลุงบุญตาครับ
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี
อ่าพอดีมี
อ่า
อ่าคอมเมนต์หนึ่ง
วางไหนบ้านเนี่ย
เพิ่นถาม
ถามว่า
อ่าถามมาเพิ่นคอมเมนต์มาถามว่าแม่นคนเดียวกันกับที่ขับรถโดยสาร จากสีขอไปสังขะบ่
แม่นคนเดียวกันนี่ล่ะคมพยัคฆ์
ว่า โอ้คมพยัคฆ์
รถคมพยัคฆ์
คือนักมวยบ่
รถคมพยัคฆ์นี่คือ
อ๋อ รถคมพยัคฆ์
แม่น
นึกว่าได้นักมวยว่าคมพยัคฆ์
เออ ตั้งซื้อ อ่าใส่ป้ายรถ
อ๋อ
คือรถคมพยัคฆ์โดยสารแตะกอนมีสามสี่คัน
อ่าอ่าอ่า อ่า
แล่นสายบ้าน เอ่อสลีกมาแซวเขาไปสังขา
อ๋อ
อีกคันหนึ่งก็แล่น บ้านตะเปียงเตียเขาสังขา
อ๋อแมน
อีกสองคันก็แล่น แล่นสีขอสังขา
ครับก็เป็นเป็นคนเดียวกันเด้อท่านผู้ชมเอ่อที่คอมเมนต์มาถามเนาะ
คนเดียวกันครับอืม
นะครับอืมก็มามาตามต่อ
อืม อืม
หลังจากที่คุณลุงบุญตาให้ไปแล้ว นะครับ
มาตามอีก
อืมมาตามอีกว่ามีการเคลื่อนไหวอีหยังในบ่
อืม
นะครับอืมความฝันลุงฝันว่าจังไหนก็เว้าสู่เอ่อสู่เพิ่น
เอาฝันไหน
ฝันไอ้ที่ว่า
ไปนั่นบ่
เออเออ
อ๋อ
ว่าว่าเกินเกินให้เขาฟังแหน่
ไปนั่น เออเออจะเอาเอาเอาสรุปเอาเร็วๆเนาะ
แม่นแม่น
มันสิเสียเวลา เอฟ ซี
อ่า
เอาหวยเนาะ
แม่น
อ่าจังซี่สิเว้าสู่ฟัง
ครับ
มันมีหลานเด็กน้อยคนหนึ่งวันที่สาม
ครับ
เขาสิเล่นมือถือแบบนี้เขาเชียร์เล่นไปเล่นมาเล่นไปเล่นมา บาดนี้มันเห็นอ่า ลุงขึ้นมาหนาจอโทรศัพท์
อืม
เขาก็เลยเลื่อนบ่ไปลงก็บ่ไปขึ้นก็บ่ไป
โทรศัพท์ค้างเลย
แต่โทรศัพท์ค้างเอาไปให้ยายเขา
อืม
ยายเขาก็เลื่อนก็บ่ขึ้นบ่ลงคือกัน
อืม
อยู่ในรูปลุงนั่น
ฝันบ่นี่หรือว่าจังไง
อ๋อบ่ของจริง
ของจริง
ของจริงอันนี้ที่เห็นนี่
อ๋อ
ก็เลยไปให้ยายยายก็เลื่อนบ่ได้บ้านนี่ยายก็เลยนอน
ครับ อืม
อ่านอนตอนอ่าเช้า
ครับ
ยามเช้านอนนอนฝันบ้านเนี่ย
อ่า
แล้วฝันว่า มีคนมาบอกว่าให้ อ่า ให้เจอแล้ว นี่แหละคนที่ อ่าสิเป็นเจ้าของพระนาปกนั่น
อืม
นี่แหละคนที่เลื่อนบ่ไปบ่มานี่แหละ ลุงบุญตานี่แหละ
อ่าอ่าอ่า
ให้เจ้าไปติดต่อเด้อนี่แหละเจ้าของพระนาปกที่แท้จริงที่รักษามาเป็นหาพันปีนั่น
อืม อืมอืม
อ่าหลังจากนั้นก็เลย คุยกับเราเราก็อ่าบ่ว่าอย่างเนาะก็ใส่ซองใส่
อ๋อเพิ่น เพิ่นบอกเพิ่นเพิ่นก็เลยโทร
เพิ่นก็เลยโทรมาเลย
โทรโทรมาหา
โทรมาหาลูกเลยได้ไป
คือ อ๋อก็คือ เว้าตามเว้าว่าคนที่เล่นโทรศัพท์นี่บ่ได้จักกันเลย
บ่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 ฮู้เลยแล้ว
อ่า
เขาก็เห็นหน้าในโทรศัพท์บาดไปเขาฝันว่า คนที่เลื่อนไม่ไปนั่นแหละให้เป็นเจ้าของเขาให้โทรหาเขา
อื
เขาก็เลยโทรหาผม
ม อืมอืม
โทรหาผมวันที่สี่
ครับ
บอหรือวันที่สามนี่แหละ
อืม
ก็เลยได้รับสายเขาก็เลยบอกว่า ลุงบุญตามาเอาพระหน้าปกเด้อ
อื
เพราะว่านี่แหละของเจ้า
ม ไปเก็บไป
เพิ่งจะเห็นเก็บไว้ให้มาหาพันปีแล้ว
อ๋อ
เออเจ้ามาเอาพระหน้าปกเจ้าไป
อืมอืมอืมฝัน
เออไปแล้ว
ฝันเป็นจริงเลย
ฝันเป็นจริง
อืม
บานี่โทรมาปุ๊บ เพิ่นก็ว่ามาวันอังคารเด้อมันยังดีวันเสาร์เด้อมันยังดี
อืมอืม
ผมบ่บ่บ่ได้รอเลยวันหยังก็สร้างผมไปวันอาทิตย์มื้อนั้น
อ่า
เพราะว่าขันมันสิเป็นของผมมื้อใดก็คือดีเบิด
แม่น
ในความคิดผมนะ
เฮาพ่อมือใดคือมือดี
พ่อมื้อใดก็คือมื้อดี
อ๋อ
เพราะว่าใจเฮาก็คิดว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ อ่าของคู่กัน
ครับ
ก็เป็นของเฮาแล้วมันบ่ได้เลือกมื้อหรอก
อืม แม่น
ผมก็ไปวันอาทิตย์เลยพอไปฮอดวันอาทิตย์ก็เพิ่นก็ยกลงมาจาก
อืม
อ่าบ้านเพิ่นชั้นสองนะเพิ่นยกลงมาจากหิ้งพระ จะมาว่างไว้เห็นผมโอ้ยมันงามเหลืองอลามบาดนี้ ออกสีแดงๆเหลืองๆเนาะ
อืม
บาดนี้ก็บูอ่า
บูชา
บูชา
ครับ
มีขันอ่าขันแปดแล้วก็บูชาเอาเงินเอาทองใส่ให้เพิ่นอ่าคาเพิ่น
อืม
อ่า
แล้วก็ไป
รักษาไว้
แล้วก็ได้พระแล้วก็ไป
ไป
พระธาตุ
พระธาตุนาดูน
อืม
ไปขอเพิ่นก็เอารถแล่นเข้าไปอุ้มพระไปยืนต่อหน้าเพิ่นก็ว่า มาขอเด้อขออนุญาตบาทคำเด้อลูกหลานเสียมามาเอาของลูกหลานไปเก็บรักษาไว้หิ้งพระ
อื
ไปขอเพิ่นอ่าเพิ่นอาจจะใหญ่กว่าเฮาแม่นบ่ล่ะเฮามีความรู้สึกว่าเพิ่นเพิ่นผู้ใหญ่กว่าเฮาเฮาเป็นผู้น้อยก็ไปขอเพิ่น
ม ครับ อืมอืม อืม
ขอมา บูชาอยู่บ้านอยู่ซองให้มาค้ำมาคูนมารักษาแหน่ อ่าก็เท่านั้นล่ะ
ไปไปพระธาตุนะดูนี่ได้เลขบ่
บ่ได้เด้
บ่
แต่ว่าก็มีแต่นิมิตว่าบอกเพิ่นว่านิมิตมาฝักเข้าฝันเข้าหยังลูกเด้อ
อ๋อ
เออ
ไปไปแล้วก็ไปขอเบ็ดเสร็จก็เลยบอกว่าให้ไปเข้าฝันให้แน่
ให้ไปอาคาปรับให้มันนิมิตฝันใน
อืม แล้ว
ในในในฝันน่ะแต่ละมื้อแต่ละงวด
อืม
มันเพราะว่ามันสิได้อยู่นำกันนานไหน
อืม
ว่ามันกันขออยู่หันก็ได้มื้อเดียวเวลานั้น
ครับพอกลับ พอกลับมาก็เลยมาฝัน
มาฝัน
อ่า
อ่า
ฝัน
ฝันก็มาฝันได้แล้วล่ะ
ได้เลข
ได้แล้ว
ได้ยัง
ได้หยังก็เดี๋ยวสิเขียนให้อ่าเดี๋ยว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 สิเอา
อ่า เอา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 ใส่ตัวไหนหรอ
อ่าตัวเก่านั่น
ตัวเก่าอยู่ใส่
ตัวเก่าบ่เห็นได้อยู่รถน้ำแอน
อืม
ต้องเขียนใหม่
เอาเอาเลขวิ่งอีเลขหยังก่อน
เอาเลขวิ่งมันบ่
อ่า อ่าอ่า
เลขวิ่งนี่ เลขวิ่งนี่มันจะเป็นเลขเลขสองเลขเจ็ด แล้วก็ เลขเก้า
อืม
นี่คือเลขวิ่งกันว่า
ไอ้ไอ้นี่ของงวดวันที่สิบหก
สิบหก
เลขวิ่งนี่มีข้างบนเนาะไอ้นี่บน
ข้างบนครับตัดนี่ข้างบน
อ่าบนบนนี่คือสองกับเจ็ด
สองกับเจ็ดเหรียญบนแต่ว่าข้างล่างเก้า
อืม ไอ้เก้า เก้านี่คือลาง
แมน
งวดงวดที่แล้วไอ้นี่ก็มีหยังก็
อ่าสี่กับเจ็ดกับหนึ่ง
สี่กับเจ็ด
แมน
สี่เจ็ดแล้วก็หนึ่ง
หนึ่งครับหนึ่ง
ปรากฏว่ามามาน้ำกัน
หนึ่งล่าง มานำกันยิ่งแบบนี้
อ่า งวดนี้งวดนี้บ่แน่เลยเนาะ
ครับ ครับ
เออเออเออ
อ่านจังสี่มากสี่
อืมอืม ทีนี้ จับคู่
เอาเลขคู่เก้าที่ออกคลิปที่แล้วเนาะ
แม่น แม่นแม่นคลิปที่แล้ว
มันจะเป็นเพราะว่าเลข แปดสองแปดเจ็ด แปดเก้า
อืม
<coughs> นี่แค่นี้
แล้วก็ไอ้นี่คือเลขที่จับคู่
ครับก็เลยให้เอ่อนี่อันนี้ตัวสามตัวนี่จะเป็นแบบนี้ ขั้นสามตัวจังสี่เคยหายไปแล้วเนาะ
อ๋อถ้ามักก็คือเอาหาใส่
แมน
เอาหาเป็นหลักร้อย
แมน
ก็คือห้าแปดสองห้าแปดเจ็ดห้าแปดเก้า
ครับ
เออไอ้นี่คือของ
อืม
อ่าคลิปคลิปแรกเนาะ
คลิปแรกนี่สักขนาดนี้นี่ขนาดสามตัวนี่ก็มีห้าศูนย์เจ็ด
อ่าที่นี่ ไอ้ไอ้ไอ้หลังจากที่กลับมานี่กลับมาจากพระธาตุนาดูนนี่ฝันว่าได้เลขหยังก็
อ๋อกลับมาเนี่ยมูนี่ก็คือ กลับมาแล้วนะแปดเนี่ย
แปดนี่คือมามาฝันอยู่เฮือนเฮานี่มันบ่
แมนแปดนี่กลับมาแล้วนะมือนั่น
เออ
มือที่ให้นั่นมันเป็นวันที่ เป็นวันที่หกมันบอ
อ่า
เออเป็นวันที่หกมานอนคืนเดียว
อืม
นอนคืนเดียวก็ได้แปดตัวเดียวก็มายิง
เดี๋ยวแปดตัวเดียว
มายิงใส่สามตัวเนี่ย
ก็เลยเอาแปดมาใส่กับเลขเลขวิ่ง
ครับ
อืมเลขวิ่งก็คือสองเจ็ด
แปด ครับ
อืมแล้วก็เก้า
เก้า
ก็เลยเอาแปดใส่แปดสองแปดเจ็ดแปดเก้า
เอาแปดใส่กับแปด ครับมีแค่นี้
เอา อ่าหลังจากนั้นเป็นจังไง
หลังจากนั้นนี่มือวันพระเด้
อ่าวันพระใหญ่
วันพระผ่านมาบางหัน
วันพระใหญ่
ครับ
เออ
กลับมาฝัน
ว่า
ฝันนิดเดียวเอง
เออ
ฝันว่าไปเก็บหอยใส่กระด้ง
อืม
เก็บหอยใส่กระด้ง
หอย
คนนั่นคนมาเก็บซอยกันบัดซื้อ ซื้อหอย ผัดมาเก็บหอยน้ำกันใส่กระด้ง
อืม อืมอืม
เต็มบ้านนี่พี่สาวเขาก็มา
อืม
ซื้อหอมบ้านเนี่ย
คือหอม
อ่าคนซื้อหอมก็ซื้อหอยมา
ว่า ง่าย
นี่ บ้านนี้ กระด้งมันก็ เนาะกระด้งบ้านเขาเก็บหอยใส่กระด้งปั๊บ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 ซอยกันทั้งพี่เขาน้องเขาทั้งผมน้ำ
ครับ
เก็บหอยใส่กระด้ง
ครับ
บ้านหลังจากนั้นก็เอาไปขึ้นใส่กระตาใส่กลับบ้านกลับซองก็ก็รู้สึก ตื่นขึ้นนั่นแหละ
อืม
ก็เลยลุกนั่งมานั่ง ตั้งสติดีๆโอ้ฝันแบบนี้แบบนี้ ก็เลย หลับตาฟังเบิ้งกะก็เลยเออจำความฝันได้ประมาณนี้
อืม
เออก็เลยรู้สึกอย่าง
มันถ้าตีความฝันนี่สิตีไว้อย่างไรฮะ
ถ้าความฝันหอยคือ ห้ากับหก
ห้ากับหก
แมนหอมกับหาหกหอมนี่ก็
อืม
ตัวหอคือกันแมันบ่หอยก็
อืม
คือกัน ผมก็เลยตีตัวนี้เด้อซี่เด้อเบิ่งเอาดีๆเด้อผมตี
ครับอืมไอ้นี่เป็นแปลจากความฝัน
ผม เป็น แปลจากความฝันวันพระแปลจากความฝันวันพระ
อืมแม่นแม่น ครับ
เพราะว่าฝันนี่ วันพระน้ำมันหนา หนาสิได้อยู่ ผมสิตีแบบนี้ได้ เอฟ ซี ตีตัวใดก็ตีซอยกันก็ได้เด้อ
ครับอืมเอา
อ่าแต่ว่าแต่ว่าลุงสิตีแบบนี้
อืม เอฟ ซีถ้าบ่มักตามที่เพิ่น
อ่า
ตี
ก็ตีเอาเอง
ก็ตีเอาเอง
แต่ว่ามีหอยมีมีหามีหกนี่ละ
อืม
เออแต่ผมจะเอาตัวนี้มาใส่
อืม
เออ อืม นี่เด้อนี่ ผมจะตีแบบนี้
ศูนย์ห้าหก
ครับ นี่มันก็ใกล้ๆกันเนาะ
ครับ
แล้วก็ แล้วก็คนนั่นพี่กับน้องเขาสองคนเนาะ
อืม
อืม แล้วก็พี่น้องสองคนนี่ก็สิตีจังสี่แหละเอาคือเก่านี่แหละหกห้านี่แหละ
อื
นี่แหละ เอาตัวหกห้าห้าหกกันมันตัดสองนะ
ม อืม ครับ
ตัดสองตัว
อืมอืมไอ้นี่คือของคุณลุงคุณตาแปลตี
ตีแปรตีออกมา
ท่านผู้ชม
อ่า
อ่า ถ้าคิดว่าโอ้มันบ่น่าเป็นตัวนี้หรอกคุณลุง
แมน
ก็ ลองตีเอาเจ้าของ
เพิ่นเห็นชัดบ่เนาะ
ชัดอยู่ครับ
อ๋อเอาวางไว้ก็ชัดอยู่เนาะ
อ่าว่างใหม่ก็ชัดอยู่ครับ
อ่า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 นี่เด้อสิ
อ่าไอ้นี่คือเลขเปลี่ยนมาใหม่เนาะ
เปลี่ยนมาใหม่มามีสองตัววันพระวันพระนี่วันพระ
หน้า อืม หอยหอยก็จะเป็นศูนย์
ครับ
กระตากระด้ง
อ่ากระดงดงดงมันกลม แต่หอยนี่จังได้ก็มีหามีหกอยู่แล้ว
อืม
ผมก็เลยมักหามักหกนี่ใส่กันแบบนี้
ครับครับอันนี้เป็นฝันใหม่เนาะคุณลุงเนาะ
เป็นฝันฝันวันพระเนี่ย
แต่ก็จะถิ่มตัวเก่าเด้อ
แต่ตัวเก่านี่
น่าจะเป็นเหล็กราง
บ่ถิ่มเลย ตัวเก่านี่ถิ่มบ่ได้
อืม
ตัวเก่านี่ เท่าที่เฮ็ดมา เอ่อผมเคยเฮ็ดมาเนาะ ถ้าตัวเก่านี่มันผมเคย เฮ็ดไว้อยู่ นี่ตัวเก่านี่ นี่ตัวเก่านี่ ผมสิเขียนไว้เนาะ
อ่าๆเอาให้เขาเบิ่งนำให้
ผมสิเขียนไว้เออ
เอฟ ซีเบิ่งนำ
ผมสิเขียนไว้ ถูกแล้วแม่นบ่
อืม
ถูกแล้วนี่สามตัวสามชุดเนี่ย หนึ่งเก้าสามกับหนึ่งหกเก้านี่ คือมันจะถึงหนึ่งหก
อืม
นี่ นี่ ที่วงกลมไว้นี่
อืม
อันนี้ก็คือการผม ผมก็สิเฮ็ดว่าถูกแล้วเลขชุดนี้มานี่นะ
อืม
เออ เพราะว่า ผมผมฝัน ฝัน บอกว่าได้นะ
อ่าอ่า
นี่ถ้าถ้าฝันแบบนี้มันสิมาตัวนี้แบบนี้นี่ ตัวนี้ถูกแล้ว
อืม
ชุดนี้ถูกแล้ว แต่มามาเขา มาเป็นวันพระมือ ที่ผ่านมาพระใหญ่น่ะ
อืม
มาผันมาฝันตัวนี้ซะ
อืม
อืมทั้งๆที่ตัวนี้ว่าถูกแล้วละฝันมาฝันตัวนี้ฝันเลยก็ตีให้ เอฟ ซี เบื้องนี่ล่ะเด้อ
ไอ้นี่ก็เป็นอีกอีกอีกความฝันหนึ่งเนาะ
เออ อีกความฝันหนึ่ง
แต่ก็ยังไม่ทันได้ย้ำเด้
บ่ได้ย้ำมันมีโค้งสุดท้ายอยู่
อ่า ครับอืมแต่รอรอความฝันให้มันเสด็จกันเนาะ
อ๋อ ครับ
นะครับจะได้ก็เป็นแนวทางเนาะ
ครับ
ไอ้สามสามตัวมื้อนั้น เอ่อเน้นตัวไหน
สามหรือสอง
เออสองตัวนี่ไหม
อ๋อสองตัวเน้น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 แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
ครับเน้นแปดเจ็ด
อื ม ครับก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งเนาะนะครับท่านผู้ชมของคุณลุงบุญตา ฝันนี่นะครับแอดก็ แวะมาหาเพื่อคุณลุงเพิ่นอาจสิมีฝันใหม่ก็เลย โทรถามเพิ่นว่าฝันอยู่แต่ว่าก็บ่ทันได้มั่นใจ
ครับ
ก็รอโค้งสุดท้ายอีกเทื่อนึงเนาะคุณลุงเนาะ
โลกต้องมีโค้งสุดท้ายเพราะว่าเขาอยู่ไปเรื่อยๆเขาอาจจะเพิ่นจะแม่นนิมิต
นะครับ อืมเอา อ่าคือคืองวดเมื่อกี้
ย้ำบ่ ครับคืองวดเมื่อกี้ย้ำ
ถ้าตามงวดเมื่อกี้ถ้าแปลเป็นมันก็ได้หนึ่งหนึ่งหกเลย
แมน
หนึ่งหนึ่งหาหนึ่งหนึ่งหก
แต่เบาที่ก็ลงไปหนึ่งหนึ่งหกนี่แหละ เอฟ ซี ถึงโทษตาม
บอก
ครับ หนึ่งหนึ่งหก
ผมบอกอยู่บ่
แมน ว้าวผมก็เลยโทรมาตามโอ้ยฉัน
จำจำผมบอก
ลุงบุญตาฉันก็ได้กับบ่าวที่แหละฉันจะโอนมาสร้างซุ้มประตูด้วยห้าร้อย
บอก เอาเอาเอาสั่นละ
ให้ลุงบุญตาใช้ค่าน้ำมันห้าร้อยเออเอาขอบคุณหลายๆสนดอก
ครับผมขอบคุณคุณลุงบุญตาครับผมเนาะ
ครับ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 
นะครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ